ต่อไปคุณจิรวัฒน์ ศิริพานิช
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายจิรวัฒน์ ศิริพานิชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย วันนี้กับผมมีเรื่องมาหารือท่านประธานอยู่สามเรื่อง ด้วยกับผมได้รับการร้องเรียนจากราษฎรเกี่ยวกับความชำรุดของถนนซึ่งเป็นอุปสรรคในการสัญจรไปมาของราษฎรดังนี้ครับ หนึ่ง ถนนเชื่อมต่อระหว่างตำบลจากปากทางเข้าบ้านหนองแสงตำบลห้วยเตยอำเภอกุดรังไปตำบลเหล่าอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามระยะทางประมาณทั้งสิ้นสิบแปดกิโลเมตร สภาพเป็นลาดยางซึ่งชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นจำนวนมาก โดยถนนเส้นนี้อยู่ในความดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม สอง ถนนลาดยางจากปากทางเข้าบ้านหนองบอนตำบลหนองบอนอำเภอโกสุมพิสัย ไปยังบ้านหัวหนองบ้านเหล่ายาวบ้านนนสัง บ้านนนสว่างตำบลพลงามระยะทางทั้งสิ้นประมาณห้ากิโลเมตรสภาพเป็นถนนลาดยางซึ่งชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อเช่นเดียวกัน ถนนเส้นนี้อยู่ในความดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองบอน สาม ถนนลำเลียงพืชผลการเกษตรจากบ้านผักหวานตำบลโนนราศีอำเภอบรบือ ไปยังตำบลโนนแดงอำเภอบรบือ ระยะระยะทางประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตร สภาพถนนยังเป็นดินปนทราย ไม่สะดวกในการสัญจรไปมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูฝน ถนนเส้นนี้อยู่ในความดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลโนนราศีครับ จึงอยากจะขอให้ท่านประธานช่วยประสานไปยังกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยที่จะจัดสรรงบประมาณมาช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนด้วยครับขอบคุณครับ
ครับต่อไปคุณ